สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ทุกคนวันศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น้องทองนะคะ เมื่อวานเนี่ยของเราเองนะคะ ก็เทรดไป สอง แผนจำได้ไหมนะคะ ก็แพ้ไปแผนแรกนะคะ แต่ว่าแผนที่สองเนี่ยสวยงามมากนะคะ ที พี กันไปสวยๆเลยนะคะ ทุกคน ก็นะคะ เมื่อวานเนี่ยทองคำเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจำได้นะคะ ฟิล์มให้กรอบ buy ไว้อันนึง แล้วก็ให้กรอบ sell ไว้อันนึงถูกต้องไหมคะ ซึ่งกรอบที่เรา buy กันอะราคามันทะลุโซนนะคะ มันทะลุโซนไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราก็เปลี่ยนหน้าเทรดเลยทันทีนะคะ จากที่เรา buy แล้ว เอส แอล ไปใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนมาเทรดหน้า sell นะคะ ซึ่งหน้าเทรด sell อันนั้นน่ะเราก็ ที พี กันไปสวยๆเลยนะคะ ทีนี้โซน demand นั้นนะคะ ถูกทะลุถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเทรดยังไงต่อดีนะคะ เราจะเปลี่ยนมาเทรด sell แบบเต็มตัวเลยไหม แล้วจุดไหนดีนะคะ ที่เราจะเข้าเทรด sell เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันค่ะ ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะว่า demand นี้นะคะ เป็นจุดที่ฟิล์มรอ buy อยู่เมื่อวานนะคะ แต่อย่างที่ฟิล์มเตือนทุกคนไปนั่นแหละว่า demand เนี้ยมันเป็น demand ที่เกิดจากข่าว และเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันเป็นจุดที่มีความต้องการซื้อจริงๆ หรือว่าเป็นจุดที่แค่เกิดการ panic หลังจากที่มีข่าวออกแล้วไล่ซื้อไล่ราคากันขึ้นไปนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากจุดนี้มันเกิดจากข่าวแล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือราคาเนี่ยถูกส่งลงมาจาก supply ที่สำคัญนะคะ ถูกส่งลงมาจากแนวต้านที่ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ที่เมื่อวานเนี่ยพิมพาดูว่ามันไม่สามารถที่ยืนได้ตั้งแต่ time frame day สอง แท่งติดต่อกันนะคะ ยืน หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเทรด buy เนี่ยเราก็เลยต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งตามแผน Telegram เมื่อวานนะคะที่ให้ buy นะจุดนี้นะคะ เราเนี่ยมีสัญญาณ confirm ด้วย คือมันเกิดลักษณะของ bullish classic divergence นะคะ จังหวะที่เราเข้าเทรดเนาะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาเนี่ยไม่มีแรงซื้อเลย ไม่มีแรงซื้อหลงเหลืออยู่แล้วนะคะทุกคน จริงๆถามว่ามันเด้งไหมมันเด้งนะทุกคน มันเด้งจาก หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ เนี่ยขึ้นไปประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าหก หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด เลยนะ ก็บวกไปประมาณ หกร้อย จุดนะคะ แต่ว่าจุดนั้นอะเราส่งสัญญาณให้ไม่ทันนะคะ แล้วเราก็เลยรอให้ราคามันย้อนกลับลงมาอีกทีนะคะ เกิด Classic Divergence นะคะ แต่ราคาเนี่ยไดก็จริง แต่ไม่มีแรงซื้อแล้วหมดแล้วใช้เกลี้ยงแล้วนะคะ รวมถึงแรงขายเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้ราคาเนี่ยแทบจะไม่เด้งเลยนะคะ แล้วก็ทะลุโซนลงมาได้ทุกคนเห็นไหมว่าโซนนี้ถูกทำลายไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ราคากำลังติดอยู่ที่ demand อันนี้นะคะ อ่า demand นี้นะคะ ก็เป็น demand ที่อยู่ถัดลงมานั่นเองนะคะ แล้วราคาเนี่ยกำลังทดสอบแล้ว เฮ้ย เอ้ย จุดนี้เนี่ยพอมีแรงซื้ออยู่บ้างนะคะ ส่งราคาเนี่ยเด้งตัวขึ้นมานั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะเทรดยังไงต่อดีนะคะ พิมจะพาทุกคนไปดูใน time frame day ก่อนละกันนะคะ แน่นอนชัดเจนนะคะว่า time frame day เนี่ยปิดแดงเต็มแท่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชนะ swing low ก่อนหน้าไปได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใช่ค่ะตอนนี้นะคะ มันก็จะได้อีก pattern หนึ่งขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าราคามันม้วนตัวตรงนี้เลยนะ เราก็จะได้ pattern ที่เป็น คิว เอ็ม Sell ถูกต้องไหมนะคะ ซึ่ง คิว เอ็ม Sell เนี่ยอยู่ติดกับ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ เลย คือ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ น่ะอยู่ในโซนนั่นแหละใน คิว เอ็ม อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จุดเทรดที่พี่มองว่าสวยมากเลยนะ คือ คิว เอ็ม จุดนี้นะคะ มีราคานัยยะด้วย หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ มีแนวต้านที่แข็งแรงมากๆด้วยนะคะ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยเป็นจุดที่สวยมาก ถ้าเกิดว่าราคาย้อนกลับขึ้นมาฟิล์มมองว่าจุดนี้สามารถที่จะเทรด sell ได้นั่นเองนะคะ ก็รอให้ราคาขึ้นมาแล้วก็รอ confirm กันนิดนึงละกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยมันก็ยังติด demand นี้อยู่ไง ทุกคนมันชนะ swing low มาอันนึงแล้ว แต่มันยังติดอยู่ที่อันนี้นะคะ ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยถูกดันจาก demand นี้ขึ้นมาแล้วจะไป new high ครั้งหนึ่ง ก็ต้องบอกตามตรงว่ามี โอเคไหมคะ เพราะการที่ราคาเนี่ยเทลงมาชนะ swing low มาได้หนึ่ง swing low มันก็ยังไม่ได้บ่งบอกชัดเจนว่าเฮ้ยมันจะกลับตัวเป็นขาลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่จะเป็นขาลงได้ราคาจะต้องทำ high low ที่ต่ำลง ตีลงได้เท่านั้นถึงจะครบเงื่อนไขการเป็นขาลงนะคะ และสามารถเทรด sell ได้อย่างสบายใจ แต่ตอนนี้คือยังไง ยังเป็นขาขึ้นอยู่เพียงแค่เสียทรงเฉยๆ เพราะฉะนั้น คิว เอ็ม เนี้ยเป็น คิว เอ็ม ที่เรียกว่าสวนเทรนนั่นเอง ถามว่ามีโอกาสที่จะย่อนะย่อไหม มีนะคะ เราก็ต้องรอเช็คแรงซื้อแรงขายตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเฮ้ยขึ้นมาเนี่ยมีแรงขายไหม ถ้าเกิดมีแรงขายฟิล์มบอกเลยว่า หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยมีโอกาสที่จะทุบ แล้วก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาได้เยอะนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อลงมา หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ แถวๆนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าแรงซื้อยังเยอะอยู่นะคะ จุดนี้เนี่ย หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยก็อาจจะย่อได้แค่นิดเดียว และเราจะต้องรอดูด้วยนะว่าถ้าเกิดว่ามันย่อได้แค่นิดเดียว แล้วตอนมันกลับตัวขึ้นมาอีกทีนึงแบบเนี้ยมันสร้าง demand แทนที่ supply มาหรือเปล่า ถ้าเกิดมันสร้าง demand แทนที่มาด้วยนะคะ พิมบอกเลยว่าขึ้นมาหา supply นี้นะคะ อาจจะได้ย่อแค่นิดเดียวย่อมาหา หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นี่แหละ จากที่เคยเป็นแนวต้านใช่ไหม มันจะกลายเป็นแนวรับทันที และมีโอกาสที่จะส่งราคาขึ้นต่อได้เลยแบบนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันละกันนะคะ ว่าราคาจะไปในทิศทางไหนต่อนั่นเอง มันยังค่อนข้างจะแบบก้ำกึ่ง มันคือเป็นจุดกลับตัว เป็นจุดที่แบบตัดสินใจอยู่อะว่าฉันจะไปต่อหรือฉันจะพอแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพอแค่นี้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะปรับตัวลงนะคะ ก็จะย่อลงไปนะคะ แต่ถ้าฉันจะไปต่อ ฉันก็จะขึ้นอย่างเดียว แล้วถ้ายืนได้ก็นั่นแหละทุกคนนะคะ จดๆไปอีกนะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปถึง หนึ่งแปดสามศูนย์ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ตามลำดับนะคะ ทีนี้อ่ะเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ย แผนหลักของเราอะรอ sell กันอยู่ด้านบนถูกต้องไหมคะ ทีนี้พอเราย่อยมาใน time frame สี่ชั่วโมงอะเราก็จะเห็น supply น้อยๆ ตรงนี้อีกอันนึงนะคะ ซึ่งถามว่าเทรด sell ได้ไหมก็น่าสนใจแต่นะคะ น่าสนใจนะ แต่ ก็อย่างที่บีมบอกแหละว่าเทรนมันยังไม่ได้เป็นเทรนขาลงเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเทรด sell ใน supply เนี่ย ก็ต้องรอ confirm นิดนึงว่ามีแรงขายหรือเปล่า บางทีถ้าเกิดว่าแรงขายเยอะมากๆ มันอาจจะขึ้นไม่ถึง คิว เอ็ม ก็ได้ มันอาจจะมาใช้แค่ supply นี้เนี่ย มีแท่ง imbalance จุดเนี้ยนะคะ จุดที่เรา buy กันเมื่อวานนั่นแหละ แล้วมันทุบป้าบลงมานะคะ จุดนี้แหละทุกคนนะคะ เป็นจุดที่มีการเปลี่ยนมือจากแรงซื้อนะคะ กลายเป็นแรงขายจุดนี้เลยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะดันราคาลงมาได้แบบนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปแผนในวันนี้นะคะ ฟิล์มมองว่าถ้าเกิดว่าเด้งขึ้นมาเนี่ย หน้าเทรด sell เนี่ยน่าสนใจมาก ซึ่งกรอบโซนเนี่ยก็จะมีอยู่สองกรอบนี้ด้วยกัน แผนหลักของเราคือ หนึ่งแป แปดหนึ่งศูนย์ แต่กรอบนี้ก็น่าสนใจนะคะ รอเช็คแรงขายตรงนี้ก่อน ถ้ามีแรงขายก็ sell ได้นะคะสำหรับจุดนี้ ส่วนแผน buy มีไหมนะคะ แผน buy เนี่ยราคาเนี่ยเด้งไปแล้วนะคะ ไม่ไม่ทันได้ buy เลยนะคะ ซึ่งเด้งไปแล้วเนี่ยเรา buy ไม่ทันแล้วนะคะ นอกจากว่าราคาเนี่ยจะสร้าง demand ใหม่หรือสร้าง pattern ใหม่เป็นยก high ยก low หรือทำ คิว เอ็ม buy ให้เรา follow buy ได้นะคะ ก็สามารถที่จะ buy ได้เช่นเดียวกันนะ อืม แต่ก็นั่นแหละมันก็ต้องระมัดระวังนะ ยิ่งถ้าเกิดว่ามันสร้าง pattern ขึ้นมาก็จริง แต่มันมาถึง supply แล้วอะเราก็ไม่ควรจะ buy แล้ว ทุกคน get จุดนี้ไหม ถ้ามันถึงขึ้นมาถึง supply ก่อน แล้วย่อกลับลงมา เราจะไม่ buy แล้วนะคะ เราจะ buy ก็ต่อเมื่อมันสร้าง pattern และ buy ขึ้นไปเพื่อ sell โอเคนะคะ ต่างกันนะคะสำหรับแผนทองวันนี้ก็รอตามจุดที่พิมพ์ให้ตรงนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เรารอเข้าเทรดกันตามโซนตามนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นที่พิมพ์ให้ไปเมื่อวานนะคะ โปรเด็ด โปรดัง โปรที่แบบ โอ้โห มีแค่โปรนี้เท่านั้นนะคะ คือตลอดทั้งปีที่ผ่านมาไม่เคยมีโปรแรงขนาดนี้นะคะสำหรับสัมมนาฟรีของ Bravo เนาะสัมมนาฟรีหลายๆสัมมนาค่ะ ก็จะต้องทำคุณสมบัตินะคะ ก็คือฝากเงิน ห้าร้อย เหรียญพันเหรียญอะไรเงี้ยเพื่อเข้าไปเรียนนะคะ เป็นออนไลน์นะคะ แต่ว่าคือเนื้อหาเนี่ยเป็นคอร์สฟรีก็จริงนะคะ แต่ว่าโอ้โหเข้มข้นแล้วพิมบอกเลยว่าเอาไปใช้ทำเงินได้จริงๆนะคะ อย่าลืมโปรนี้นะคะเอ่อเมื่อวานเนี่ยพิมพูดผิดไปนะคะ ต้องขออภัยนะคะ จริงๆมันเป็นโปรสามบวกหนึ่งใช่ไหมคะสามบวกหนึ่งซึ่งสามเนี่ยมีอะไรบ้าง มี demand supply ท่าไม้ตายพันล้านนะคะ มีเทคนิคเทรดทอง สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็มีฟิโบนัชชีทุกคนทุกคนจะได้เรียนฟิโบนัชชีด้วย เมื่อวานฟิล์มพูดผิดนะคะ ไปพูดเป็นวิชามารนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่มีวิชามารนะคะ เป็นเทคนิคล้วนๆเลยนะคะ demand supply นะคะ เทคนิคเทรดทอง แล้วก็ฟิโบนัชชีนะคะ สามอันเนี้ยนะคะ จากเดิมที่ต้องฝากสัมมนาละ ห้าร้อย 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 นะคะ เหลือแค่ ห้าร้อย เท่านั้นอ่ะ มัดรวมมาแล้วนะคะ มัดรวมมาแล้ว ห้าร้อย เหรียญฝากเงินเข้าพอร์ตเทรดของตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนได้เลย แล้วบวกอีกหนึ่งนะทุกคน บวกอีกหนึ่งคือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้นะคะ เทรดยังไง เออ เริ่มต้นเทรดอย่างไรให้เป๊ะปังนะคะ สอนโดยอาจารย์เต้ย Bravo นะคะ อันเนี้ยก็มัดรวมกันมาแล้วนะคะ เท่ากับว่า สี่ สัมมนาฟรีอันนี้นะคะ ที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ทำเงินได้จริงๆนะคะ ฝากเงินแค่ ห้าร้อย เหรียญเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็รีบทักแอดมินไปเลยนะคะ โปรนี้อยู่ถึงแค่ปลายปีสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ ปีหน้าไม่มีแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ รีบเลยด่วนๆเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ติดตามพิมพ์ตลอดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แชร์แผนนี้ออกไปให้เพื่อนได้รู้ด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเฮ้ยเทคนิค demand supply เทคนิคที่เป๊ะมากขนาดนี้นะคะ มันวิเคราะห์ยังไงมันดูยังไง แล้วก็เพื่อนๆจะได้แนวทางในการเทรดด้วยนะคะสำหรับวันนี้พิมพ์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ เรามีงาน gala dinner แล้วนะคะ ที่ไอคอนสยามใครไปนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ ปีนี้ใครไม่ได้ไปไม่ต้องเสียดายนะคะ เรารีบทำคุณสมบัติเลยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในกาล่าปีหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย